ชื่อช่องนะคะทุกคน Im GO OK ไปแล้วคุก
ชิวอีกตัวหนึ่งนะครับ ดู <laughs> มาชิวด้วยวันนี้
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Im GO OK นะครับผม EP นี้นะครับผมก็จะเป็น EP ที่เราอยากจะไป เที่ยวแบบชิลๆนะครับ ก็คืออยากจะไปนอนริมทะเลนะครับผม แต่แบบอยากจะนอนริมทะเลแบบจริงๆเลย ก็เลยมีความคิดว่าจะไปกางเต็นท์กันที่ริมทะเลนะครับ โดยแผนที่เราจะไปเนี่ยก็คิดไว้ 2 วัน 1 คืนนะครับ ไปแบบไม่ไกลมากเท่าไหร่นะครับ ตอนแรกเนี่ยแผนก็คือจะไปที่บางแสนนะครับ แต่ด้วยเนื่องจากว่าช่วงเป็นที่เราไปเนี่ยเป็นวันหยุดยาวของวันแม่นะครับทำให้ที่บางแสนเต็ม เราก็เลยต้องมีแผนเพื่อ หาที่ใหม่นะครับ ที่กางเต็นท์ก็คอนเซปต์เหมือนเดิมก็คือจะไม่ให้ไกลมากนะครับ ให้พอดีกับ 2 วัน 1 คืนที่เราจะไป ก็ไปเจอที่เพชรบุรีนะครับผม ก็เราเลยเปลี่ยนแผนไปเพชรบุรีกันนะครับ ไปนอนกางเต็นท์ริมทะเลที่ ชะอำกันครับผม ครับผม โดยทริปนี้เนี่ยเราเดินทางนะครับ เริ่มต้นก็คือจากบ้านเราที่นนทบุรีบางบัวทองเวสเกตนะครับ ก็วิ่งไปเส้นกาญจนาภิเษกแต่ว่าเราจะเลี่ยงเส้นพระราม2นะครับ ก็คือโดยเข้าเส้นบางบอนนะครับ แล้วก็ไปออกแถวมหาชัยนะครับ สมุทรสาครอีกทีหนึ่ง เพราะว่าตอนที่เราวิ่งไปเนี่ยเราก็ดู Google Map ไปด้วย รู้สึกว่า เส้นพระราม2รถค่อนข้างจะเยอะมากนะครับผม ตอนนี้เราก็เข้าสู่เส้นพระราม2แล้วนะครับ อาทิตย์นี้เป็นวันหยุดยาว รถค่อนข้างจะหนาแน่นจริงๆนะครับ ค่อนข้างจะ ค่อยๆขยับไปคลานไปเรื่อยๆเลยนะครับผม พอหลุดจากตัวเมืองสมุทรสาครมาได้แป๊บหนึ่ง ถนนก็เริ่มโล่งแล้วนะครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับผม ทริปนี้นี่เราก็มีตัวละครลับมาด้วยนะครับ ก็คือเจ้าตังหมาเหงานั่นเอง ขอให้ได้ออกได้เที่ยวนะครับ เจ้าตัวนี้ ก็วิ่งมาได้สักพักหนึ่งนะครับผมใกล้จะถึงจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ฝนก็เริ่มเทลงมาอย่างหนักเลยนะครับผมค่อนข้างทำให้เราเนี่ยมองไม่ค่อยเห็นถนนเท่าไหร่นะครับ ก็วิ่งไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ ครับผมวิ่งมาได้สักพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็ เริ่มมาถึงเส้นที่จะเลี้ยวไปเพชรบุรีนะครับ แถว วังมะนาวนะครับผม ครับผมตอนนี้เราก็มาถึงตัวเมืองเพชรบุรีแล้วนะครับผมที่เขาวังนะครับ ไปกันต่อครับผม ตอนนี้เราก็วิ่งมาถึงทางแยกที่จะเลี้ยวซ้ายไปชะอำแล้วนะครับผมก็อีกน่าจะไม่ไกลมากแล้วนะครับ จุดกางเต็นท์ที่เราจะไปกันในทริปนี้นะครับ ก็จะอยู่แถวโซน ชะอำเหนือนะครับผมจะอยู่ติดกับสะพานปลาเลยนะครับผมที่ชะอำนะครับ ทีนี้เราก็มาถึงทางเข้า จุดกางเต็นท์แล้วนะครับผมที่เรามานะครับก็คือชื่อลานกางเต็นท์สวนสามต้นนะครับ อันนี้นะครับผมเลี้ยวขวาเข้าไปเลย จริงๆตรงไปก็จะเป็นสะพานปลานะครับ อันนี้ก็จะอยู่ถึงก่อนสะพานปลานิดเดียวนะครับ เราก็เลี้ยวขวาเข้าไปได้เลยนะครับ สวนสามต้นแคมปิ้งครับผม ร้านอาหารนี่ปะ ไม่ติดลมใช่ไหม ตรงไหนอ๋อตรงนี้หรือตรงนู้น
สวัสดีค่ะ ถึงแล้วนะคะ เพชรบุรี อยู่ที่ สวนสามต้นแคมปิ้ง เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่เรามา
กางเต็นท์
ที่ทะเล
<laughs> อารมณ์รอบนี้แบบอยากกางเต็นท์แบบริมทะเลชิลๆนะครับ ก็เลยมาไม่ไกลมากที่หาดชะอำ นี่ จะบอกว่าไอ้ตรงสวนสามต้นแคมปิ้งเนี่ยมันอยู่ติดกับสะพานปลานี่เลยนะครับ ใกล้ๆเลยอะ ซึ่งจริงๆก็เมื่อกี้ที่เราเข้ามาก็คือเข้าทาง ชายหาดชะอำเนี่ยใช่ไหมแต่จริงๆคือเราก็เข้าทางชายหาดชะอำก็ได้ แล้วก็เลี้ยวซ้ายมาสุดมาเส้นสะพานปลาเนาะ เราก็เลยว่าจะกางตรงนี้แหละเพราะมันใกล้ไฟดี โอเค เดี๋ยวเราเตรียมตัวกางเต็นท์กันก่อนแล้วกันนะ
กุ๊กทำอะไร
กางเต็นท์
วันก่อนเจอฝน
ร้อนมาก
ส่วนวันนี้ก็เจอแดดค่ะ เจอแดดกลางเต็นท์นะคะ รอบนี้มากับแม่กับหลานนะคะ ก็เลยมี2เต็นท์ ไม่ ข้างๆเราเต็นท์สวยมากเลย เป็นโดม ฝั่งนี้ก็เป็นทะเลนะคะ แล้วก็ด้านข้างก็มีอีกเต็นท์หนึ่งอะค่ะ
เสาอะ
เต็นท์ใหญ่ยืมหลานมานะคะ แต่กางไม่เป็น
ปกติยังไงวะเนี่ย โอ้สำหรับ กลางข้างหน้ามันใช่ปะล่ะ
อุ๊ย อุ๊ย ไปแล้วกุ๊ก กุ๊ก ไหวไหมเนี่ย
มันไม่มีนี่หาไม่มีสมองอ่ะ
ฮะ
โอ้แล้วถ้าคืนนี้ลมแรงอยู่หมดอ่ะ อะ ไอ้ แล้วเสาอันนั้นอะสรุปคือไม่ได้ใช้ใช่ไหม
จะรอดไหมคะเนี่ยทุกคนคะ
เสาที่มันเป็นโค้งๆอ่ะ
นะคะสบายอยู่ตัวเดียวเลย เพราะว่าคนอื่นเขาลำบาก กางเต็นท์กันอยู่นะคะทุกคน <laughs> ลมแรงมากเลยค่ะ
อันนี้นะครับผม กางเต็นท์เสร็จแล้วจะบอกเพิ่งจะกางเสร็จ ตอนนี้จะ5 โมงแล้วจะบอกว่าคือจริงๆเราเอาเต็นท์หลานมาอันใหญ่คือเต็นท์อันนี้เต็นท์เราเต็นท์ประจำเราเนาะแล้วเราเต็นท์หลานอันใหญ่มาแต่ว่า เต็นท์หลานอันใหญ่อ่ะ <laughs> มันดู ไม่สู้ลมอ่ะเราก็เลย <laughs> เอาเต็นท์เราของอันแรกที่ไปสวนลุงโชยมากางแทน โอเคเดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนหาซื้อของกินก่อนเนาะ โอเคเดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนหาซื้อของกินก่อนเนาะ ไอ้ นี้เรามาดูของสดนะครับ นี่ เจอโรตีไม่ได้เลยนะครับ มาชามทีไรเมื่อก่อนนี่เรากินโรตีประจำ <laughs> จัดไปแล้วครับ
เหนื่อยมากจ้า
แล้ว รอกินซีฟู้ดครับผม
เนี่ยตัวนี้เหนื่อยมากเลย
เดี๋ยวก็
กินน้ำหมดไปครึ่งขวดเลยจังอ่ะ
ไปซื้อเครื่องดื่มอีกทีหนึ่ง
นู้นฝั่งหนูเป็นชายหาดทราย
ใช่แล้ว อันนี้ก็ชายหาดชะอำนะครับผม ไม่ได้มาแบบหลายปีมากอะ
ไม่ได้มานานไม่
นานมากอะ
รู้ว่าภายในไม่รู้กี่ปีแล้วที่มาทางเนี้ย ตั้งแต่มหาลัยอ่ะ
ล่าสุดยังเป็นคันเก่าไง
หรือเปล่าก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
เอาคันเก่ามา
เขาค่อยมาเหรอ
เออ ที่มาสองคันอ่ะ
เอาเหรอ
เออ
บรรยากาศจะร่มรื่นกว่าบางแสนนิดนึง เพราะว่ามันมีต้นไม้เยอะ
ใช่ แต่คนก็เยอะอยู่
เสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็จะไป โอ้ซีฟู้ด
จะบอกว่าไปซื้อของนี่ก็ ห่วงอย่างเดียวนะครับห่วงเต็นท์ <laughs> ว่าจะปลิวหรือเปล่า แต่เห็นไกลๆนู้นก็แสดงว่ายังอยู่นะสีน้ำเงินเด่นชัดมาก
ถุงน้ำแข็งไง
มันจะกินน้ำอีกแล้วนะตุ๊กตา ขวดเปล่าอยู่ใน
เหนื่อยไงเหนื่อยยังไม่ได้กินอะไรเลยตังอ่ะ
รถ
นี่นะคะบรรยากาศ ถ่ายรูป นี่ค่ะเดินตาม ฮะ ไปช็อต ถ่ายโดนนี้นะคะข้างหน้าเป็นทะเล ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงนะ
หมดแล้ว
ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงนะ
ตอนนี้เหรอ 6:30แล้ว
6:30นะคะ แดดหายแล้วค่อยยังชั่วหน่อย นี่นะคะ ข้างหลังเต็นท์เรา เดี๋ยวเราเดินไปที่ตรงทะเลกันนะคะ ตอนนี้6 โมงไม่มีแดด จะบอกว่ามีม้า เขามีม้าให้ขี่ด้วยนะคะเนี่ย เห็นไหมคะ อยู่ด้านล่างเห็นม้าไหม โอ๊ย นั่งสบายคนเดียวเลยนะ
อ๋อแล้วทริปนี้เน้นชิลๆริมเล
อะไรครับเนี่ย ริมเลจริง
แต่ก็จะได้ชิลได้
เหนื่อยมากครั้งแรกในการกางเต็นท์ ริมทะเล
คือ เราไม่ได้สายแคมปิ้งอ่ะ
แต่เราก็
แต่เราก็อยากมานอนริมทะเลบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใจรักอะ ใจรัก แต่ตอนนี้มันค่อยโอเค พอไม่มีแดดมันก็โอเคนะคะ เพราะมันมีลมแบบเนาะ
ใช่
แล้วมันก็ไม่ได้เหนียวตัวมากขนาดนั้นอะ
ใช่แล้ว
แต่ตอนกลางวันนี้แบบ
ร้อนมาก
ร้อนมากแล้วแบบกางเต็นท์โดยไม่มีร่มไม่มีต้นไม้ไม่มีอะไรบังเลยแบบ
อืม
สุดยอดเลย แต่เขาให้ตัวเองกางแบบตายอะ
น่าเลย
เขา บอกเลยว่าไม่ไหวอะเหนื่อยร้อนมาก ขอให้หลานเขา
<laughs>
ดูดิดูวิวดิ
ดูชิลอีกตัวหนึ่งนะครับดู
เดินตามตลอด
<laughs> มาชิลด้วยวันเนี้ย
ทางจะไม่เล่นน้ำแล้วนะ
มาชิลเลยมาชิลเลย ดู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  อ่ะ
แล้วก็แม่นะสาวสักนี้
พอรู้ทัน
แต่รู้ด้วยนะ
ดูดูไปเดินกับเขาดูดูดู ดูไปเดินอ่ะ ชิลสุดแล้วตังเนี่ยวันเนี้ย ชิลกว่าตังฮะ ชิลเลยใช่ไหม มาชิลเลยนะฮะมาชิลเลยนะเออ เออ อันนู้นจะเป็นชายหาดชะอำนะครับผมตรงนู้นชายหาดชะอำที่เรามาเมื่อกี้
เองเป็นไงบ้าง
ชิลสบาย
ลมเย็นเลยอ่ะ
ดูครับ ต้องขอให้ได้แย่งนั่งกำลังชิลเลย
คือประเด็นมีเก้าอี้ตัวเดียว ไม่เห็นของค่ะ แต่ตังวิ่งมา เอาเก้าอี้อ่ะตังวิ่งมา
ไปครับ ไปกินข้าวกันดีกว่า หิวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
นี่นะคะ เมนูวันนี้กุ้งเผากับหอย มันมีไก่ทอดกะเพรา ทำอะไรอ่ะ
ถือไฟให้ไง
<laughs> มืดมาก ตอนนี้มืด มืดตื่น เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะคะ กลับเข้าเต็นท์ คนคะ งานเข้า
ฝนตก
<laughs> ฝนตกเฉย
กินเสร็จฝนไล่เลยจ้า
ดีนะกินเสร็จแล้ว เก็บแทบไม่ทันอะของเก็บ
เอ้าเขากลับไปไหนวะ
ฝนตกเฉยนะคะทุกคน
อันนี้ก็จะเป็นช่วง กลางคืนของเรานะครับริมทะเล <laughs> กางเต็นท์ริมทะเลนะ มืดมาก ไม่รู้ในกล้องจะเห็นหรือเปล่าเป็นแสงสีเขียวเนาะมองไกลๆคือเหมือนมันน่าจะเป็นเรือตกหมึกกัน ตรงนี้จะเป็นเต็นท์ของเรา เต็นท์น้อย <laughs> เต็นท์น้อยคอยหลัก
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เป็นเวลา ตีหนึ่ง กว่านะคะ พอดีในเต็นท์ร้อนค่ะ ก็เลยออกมานอนอยู่หน้าเต็นท์ และเราก็เห็น ตอนแรกเหมือนโดรนเลยนะคะ บินมา ก็เลยถ่าย ดู ว่าใช่โดรนหรือเปล่า แต่มันก็ห่างออกไปไกลก็ซูมได้แค่นี้ค่ะ มันคืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็สักพักอยู่ๆก็มีอีกดวงนึงวิ่งมาค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ ใครรู้ว่าคืออะไรช่วยบอกทีนะคะ
สวัสดีเช้าวันที่2ที่ ชายหาดชะอำนะครับผม ก็ตอนนี้เวลา 6:15 นะครับ เช้าแล้ว ก็อากาศกำลังเย็นสบายเลยนะครับ นี่เป็นวิว หน้าเต็นท์ของเรานะครับผม ติดทะเลเลย
ง่วงนอนก็ไปนอนไป นั่งหลับเนี่ยนะ ดูมันนั่งหลับ กูดูมันนั่งหลับเลย
อืม
เอาพงกหัวเลย
อืม
มีแกล้งมันอะไรเนี่ย ดูมันหลับเลย ดูนางพงกนอนหลับพงกอ่ะ เอาอ่างง่วงแล้วก็ไม่นอน ตัวเองทำอะไรอ่ะ
อืม
ทำอะไร
จุดเตา
ไม่มีเตาแก๊สหรอ ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญมาทำ นี่ค่ะสำเร็จจนได้ มีหอยด้วยนะคะ เองทำอะไร
อืม
ทำอะไร
บินโดรนอยู่
บอกว่าน้ำลงแล้วอ่ะใช่ไหม เนี่ย ไปอยู่นู่นแล้วอ่ะ ใช่ค่ะ
ใช่
โอ้บรรยากาศตอนเช้านี่แบบเงียบสงบดีอะ เนาะ
อืม
ว่ามี อีโมจิ
ไม่เขียนชื่อช่อง
แอม ชื่อช่องนะคะแอม โก โอ โอ เค ชื่อ ฮะ
แล้วเดี๋ยวบินขึ้นไง
ชื่อช่องนะคะทุกคน แอมโกโอเค เป็นรอยปูเหรอ เหมือนมีปู ใช่ปูเหรอ
ปูเนี่ยปูหอยเนี่ย
ปูลม
ปูที่มันเป็นปูที่มี
ปูหลอด <laughs> เนี่ยมันหอยหลอด
เหมือนฝาหอยอ่ะปูเสฉวนเหรอ
ใช่เหรอ
เข้าไปนะ เออ
มันมีปูเสฉวนด้วยนะคะ
ไม่ใช่ปูแหละปูเสฉวนปะหรือปูลมหรือปูอะไร
ไม่รู้ดิ ปูลมมากกว่า เนี่ยมันเจาะรูเข้าไปแล้วอะ
อืม
เมื่อกี้เห็นตัวเล็กๆแค่
ใช่
อันนี้เรากำลังจะไป อาบน้ำนะครับผม ห้องน้ำอยู่ตรงนู้น บอกห้องน้ำก็จะห่างจาก ที่เรากางอยู่ประมาณเกือบ200 เมตร 300 เมตรได้ แต่ห้องน้ำก็สะอาดอยู่
ก็เขามีนี่ มีที่ก่อกองไฟด้วย ไม่ลานเหมือนทำเพื่อแบบก่อกองไฟอะ ถ้ามากันเยอะๆหลายๆคน
ตรงนี้มีจุดทิ้งขยะด้วยนะครับ
บอกว่าไม่มี ไม่ได้ค่ะ
แล้วก็มีจุดล้างจานด้วย
คือมันมืดเรามองไม่เห็น
เมื่อคืนเดินมา มืดตึ๊ดเลยมองไม่เห็นเลย
ไม่วาง
อันนี้เป็นห้องน้ำผู้หญิงนะครับ
อาบน้ำก่อนนะ
อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำชายนะครับ ก็จะมีโถฉี่เนาะ แล้วก็มี ห้อง นี่ก็จะเป็นห้อง ส้วม หรือห้องอาบน้ำด้วย มีฝักบัวด้วย มี3ห้องนะ ของจุดแรกที่เรามา โอเค เดี๋ยวอาบน้ำก่อน อันนี้นะครับผมเป็นห้องน้ำของเรานะครับ นี่ก็มีห้องน้ำอีกจุดหนึ่งเนาะตรงนู้นไกลๆ ตอนนี้ก็เวลา 8:50 แล้วนะครับ เก็บเต็นท์เสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวว่าจะ เดินทางกลับบ้านเลย หรืออาจจะแวะซื้อของฝากอะไร อีกทีหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะครับผม วิ่งไป นี่แวะซื้อกาแฟเช้ากินนะครับ ร้านนี้คนเยอะมากเลย
โจ๊กใส่ไข่ไหมคะลูก
นี่นะครับ เรามากินโจ๊กนะครับ เฮ้ย แวะกินโจ๊ก ก่อนกลับบ้านลองท้องก่อน เมื่อกี้ก็แวะกินโจ๊กเสร็จ
แล้วนะครับผม ก็เตรียมตัว กลับบ้านกันแล้วนะครับ
มีคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นด้วยนะครับผม ชิตะ กากากิเหรอ ชิทากากิ คาเฟ่
จบไปแล้วนะครับผมสำหรับทริปกางเต็นท์ริมทะเลที่หาดชะอำนะครับผม2วัน1คืนก็เป็นทริปชิลๆของเราในทริปนี้นะครับยังไงฝากติดตามกันด้วยแล้วก็ฝากช่อง Im GO OK ไว้ด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสวัสดีครับ